สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีหรือสอนวิธีนะครับ เครื่องซักผ้าแบบ สองถังนะครับ แบบสองถัง สองถังนะครับ แบบนี้นะครับสองถัง สองถังคือมีถังซัก กับ ถังถังปั่นแห้งนะครับ สองถังนะครับ ที่มักเจอปัญหาบ่อยๆเลยนะครับ คือ เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ เวลาเปิดน้ำใส่เข้าไปแล้วน้ำไหลออกตลอดนะครับ เก็บน้ำไม่อยู่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆยี่ห้ออื่นแล้วแต่นะครับ แต่ผมมาบอก ยี่ห้อนี้ครับ เป็นยี่ห้อ ไลสตาร์นะครับ ยี่ห้อนี้ครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ก็ได้นะครับ ให้แกะฝาหลังครับนี่ครับ แกะฝาหลัง แกะฝาหลังออกมานะครับ แกะน็อตออกให้หมด แกะฝาหลังออกมา แล้วก็ มาดูตรงนี้ครับ จะเป็นที่ มันจะมีสายดึงดึงน้ำนะครับ สายดึงน้ำมีต่ออยู่ข้างบนครับ มันจะดึง เวลาเราหมุนลูกบิดอยู่ข้างบนนะครับ สายสายตัวนี้มันจะดึงออกนะครับ มันจะดึงออกแล้วน้ำนะมันก็จะปล่อยน้ำทิ้งครับ สาเหตุหลักๆคือ เป็นพวกเงินเหรียญครับ ติดอยู่ข้างใน ตัวนี้นะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อมัน ก็จะเป็นเกลียวบนนะครับ เป็นเกลียวตั้งแบบนี้นะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อจะเป็นเกลียวตั้งแบบนี้นะครับ ให้เราหมุนออกนะครับ ปลดสายอะไรให้ออกออกก่อนนะครับ ปลดสายข้างบนออกก่อน แล้วก็หมุนออก หมุนออกครับ หมุนออกเราจะเจอลูกยางนะครับ เจอลูกยางอยู่ข้างในลักษณะนี้นะครับ เกือบทุกรุ่นคล้ายๆกันหมดนะครับ ทุกยี่ห้อคล้ายๆกันครับ บางบางยี่ห้อจะมีเกลียวข้างบนนะครับ ให้หมุนออกนี้ครับ ให้หมุนออก หมุนไปทางซ้ายนะครับ เข้าขวาออกซ้ายนะครับ หมุนออกมาเราจะเจอนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกเงินเหรียญนะครับ นี่ผมเพิ่งแกะนะครับ เหรียญห้าเหรียญสิบนะครับ นี่ครับ เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาท บางครั้งก็ เป็นกิ๊บปักผมบ้างนะครับ ถ้ามีลูกสาวมีอะไรนะครับ กิ๊บปักผมจะติดอยู่ข้างในครับ ให้เราหมุนแล้วก็แกะดูครับ จะเป็นพวกเงินเหรียญเป็นกิ๊บปักผม บางครั้งเป็นแหวนเป็นทองก็มีนะครับ แกะฝาหลังครับ แล้วก็หมุนหมุนออกนะครับ สำหรับ เครื่องสองถังนะครับ สองถังนะครับ มีถังซักกับถังปั่นแห้งนะครับ แกะลองดูครับ แกะฝาหลังนี้ครับ อาการเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาการเก็บน้ำไม่อยู่จะมีอะไรไปติดอยู่ลูกยางนะครับ มันจะเป็นลูกยางครับ จะมีบางตัวมีอะไรไปติดลูกยางนะครับ คือมันมันดันเขาเขาไม่สนิทนะครับ ติดเงินเหรียญบ้างกิ๊บปักผมบ้างนะครับ แกะฝาหลังนะครับ บาง ยี่ห้อมันจะจะอยู่ตรงนี้นะครับ บางยี่ห้อ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น ยี่ห้อไฮเออร์นะครับ ยี่ห้อไฮเออร์หรืออะไร ให้แกะตัวนี้นะครับ อยู่ตรงถังนะครับ มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อไฮเออร์นะครับ พวกไฮเออร์เขาจะเป็นด้านนี้ครับ แล้วก็ดึงดึงตัวนี้ขึ้นมาครับ เราจะเจอลูกยางครับข้างในครับ ก็เช็คได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวนี้ครับ ถ้าเป็นยี่ห้อไฮเออร์นะครับ ลูกยางจะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่เป็นพวก ซัมซุง แอล จี หรือเป็นยี่ห้อปกตินะครับ ซัมซุง แอล จี พวก ฮิตาชิ พวกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะอยู่ด้านหลังนะครับ แกะฝาหลังออกนะครับ แล้วเราจะเจอครับ เป็นพวกเงินเหรียญ พวก กิ๊บปักผมครับอยู่ข้างใน แล้วก็แกะออกมาแล้ว แล้วก็ประกอบเข้าเดิมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ